วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างลูตันทาวน์พบลิเวอร์พูล คืนวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เวลา ห้าทุ่มครึ่งก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ที่จะได้เล่นในสนามคาร์นิเวิร์ดโรดบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมหงแดงลิเวอร์พูลโดยที่การพบกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นก็ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันแปด โดยที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะลูตันทาวน์ได้ด้วยสกอร์ขาดลอย ห้าศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษ ในส่วนของความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านลูตันทาวน์กันก่อนเลย อันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนน โดยที่ลงสนามไปแล้ว สิบ เกมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเสมอ สอง เกมและแพ้ถึง เจ็ด เกม มีเพียงแค่ ห้า คะแนน สำหรับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามในทุกรายการนั้นก็เป็นการเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง เกมแพ้ สาม เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามพวกเขาก็แพ้ให้กับทีมแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ หนึ่งสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนั้นก็นำโดยเจคอบบาว คาร์ตันมอริส อัลฟี่ดับตี้ จอร์แดน คลาร์ก สำหรับความพร้อมของทีมเยือนลิเวอร์พูล อันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนลงสนามไปแล้ว สิบ เกมเก็บชัยชนะได้ เจ็ด เกมเสมอ สอง เกมแพ้ หนึ่ง เกมมี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดจากการลงสนามทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สี่ เกมเสมอ หนึ่ง เกม การลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับโดยที่บุกไปเอาชนะทีมบอร์นมัธมาได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง สำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในเกมนัดนี้ก็นำโดยอเล็กซิส แมตอลิสเตอร์ ดิเอโก โจตา โมฮัมเหม็ด ซาลา เทน อเล็กซานเดอร์ อาโน สำหรับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้คือลูตันทาวน์แพ้ให้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ ศูนย์สอง